สวัสดีค่ะน้องปะยัดก,กับบ่า,าโอค่ะวันนี้จะมารีวิวสกู๊ตชีภายใน้องนาทีรีวิวสกู๊ตชีภายในสองนาทีนะคะวันนี้เรามีส,สกู๊ตชีที่ชื่อว่า เวลามือถือออกมามลนะคะหนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะอ้าวแพคเกจข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะคะแพคเกจข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะตัวไหนชื่อมอคค่าคะตัวไหนมอคค่าของน้องเซยยานะคะชื่อมอคค่าส่วนของมาม่าโอนะคะชื่อป,ป๊อกกาค่ะมา,มาแกะกันเลยของสวิตชที่สเตชันนะคะนี่ของเซยยานะคะมีหมวกสีส้ม ผ้าพันคอสีฟ้าตัวสีทิมครีมนะคะของมาม้าตัวสีขาวผ้าพันคอสีม่วงแล้วก็หมวกสีชมพูออกม่วงนะคะมีมีอะไรเขียนอยู่ข้างล่างด้วยค่ะมีเขียน,นด่าย q u i s h y Station นะคะเป็นแบรนด์ Squishy Station นัขขเตเตเต่น,นเองอย่าเราอย่าเราจะมาดมกลิ่นกันเลยนะคะมีกลินะะ่นหอมไหมคะหอมมากเลยอุ้ยหอมมากอืมของมาม้าหอมกลิ่นแบบ เหมือนกินองุ่นอะของเซยยากลิ่นเหมือนกลินหอมหอมหนึ่งนาทีหกนาีเอ๊หนึ่งนาทีหกวีละเซย่ามาดูความสโลกเดียวนะอ่าอีกความสโลน่ของเซยยาสโลไหมคะสโลงอันนั้นกดว้าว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 อ้ากดลงไปนึงทองแค้นนึงซอซชุบชิคก้ายมอคคะ นหนึ่งสองสามหน,นึสามห่อหนึ่งสองสชุบมีสโลละนุ่มมากเลยนะคะวันนี้นะคะม็อกค่ากับ<ด>ป๊อกกา<ด>ต้องมาตูต่อนะคะพร้อมกับมาม่าโอและน้องเซยยาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติต่อใครและกดกระดิ่ง สวัสดีเลย